ไม่เบรกเลย ไม่เบรกเลย ไม่เบรกเลย
Welcome to San Andreas. I'm C J from Grove Street. Land of the heinous gangbangers in cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the
ก่อนมากูไปเอาจักรยานมา
Now we on the fast track now. They won't lend a hand. Now they see us on the map now. It's time to act down. Here we go. At the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ayy, on the road, here we go, here we go, yeah. At the top of the class on a roll, ayy. And it's time to run it up, yeah, you know, yeah. Maxed out, put the pedal to the floor, yeah. On the road, here we go, here we go.
ไม่เห็นไรไม่ไรเป็นแบบนั้นใช่ครับตอนที่เออ
อันนี้คือไปทำอะไรมาพี่บีม
เมื่อกี้เขาไปดูเพราะเขา set up รถแล้วเราก็ต้องให้คุณบัสเนี่ยเขาดูว่ารถเซ็ตเป็นยังไงวิ่งเวลาประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้สองคนวิ่งอยู่สิบเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวิ่งคนเดียวก็ต้องสิบหกคันนี้นะอันนี้คนละเวลาอย่าไปเทียบกันเพราะคนละ step เออบอกวันนี้ แดดจ้าแม่งหนีกูอีกแล้ว
โอ้โห ไม่มีแดด
กูมาตอนแรกนี่พายุมาเลยอังกอร์เข้าแต่ตอนนี้ผมมาผมขอแล้วว่าสวดเนี่ยสวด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 ฟ้าเปิดโคตรโม้เลยผมเป็นตัว
มีคนชอบถาม มีคนชอบถามพี่บีมกินอะไรบ้าง
อาหารแดก นี่ไงนี่คืออาหารสองมื้อเว้ยคือเราก็ล้างมือให้สะอาดครับผมก็อย่างเงี้ยอาหารทุกวันคือผมพยายามกินอะไรที่เป็น raw material เว้ยแล้วก็ให้มันแบบซึมหรือว่า digest เข้าไปในร่างกายให้ได้เร็วที่สุด
อ๋อ
แล้วอาหารที่กินส่วนใหญ่เราจะไม่กินอะไรที่มี fat เพราะว่าเดี๋ยวจะทำหุ่นใกล้ชกมวยแล้วก็สิ้นเดือนจะไปทะเล
อืม
เราก็บอกกับภรรยาว่าเราต้องทำหุ่นให้มันดูแบบอาหารก็อย่างเงี้ยคือผมอย่างเงี้ยนี่คืออกไก่แบบหมักด้วยกระเทียมพริกไทย
อืม
บีมก็แค่ไปกริลนะอกไก่นะกินแล้วรู้สึกเลี่ยนใช่ป่ะเราลองตัดด้วยหัวหอมเมื่อ
อ๋อ
มันจะพอดีอืมคือบอกพื้นฐานไม่ไม่ชอบกินอาหารไทยบางคนชอบกินอาหารเงี้ยแล้วมันแบบร่างกายเอาไปใช้ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
นี่นะ ชอบดูว่าพี่บีมกิน
ลองกินตามทุกคนแล้วก็ตบด้วยใบท่อมรับรองยัน
วันนี้ทำอะไรพี่
นี่อาหารผมกินก่อนตอนนี้ผมจะลงไปซ้อมรถทั้งสองคันเนี่ยเป็นรถที่ทำการแข่งขันนะก็คือจากรุกทีมนะครับก็จะมีรถ Liqui Moly Thailand by บีมพลังใบส่วนโชจุงลูกหมากเนี่ยของ TKSMotorSport เนี่ยอันนี้ก็เป็น ซี เจ โชจุงลูกหมากพลังไทย by บีมพลังใบอันนี้อ่านคนละรายการกัน นี่แข่ง Endurance อันนี้จะแข่ง Sprint Race นะสิบแปดรอบต้องหวดยับใครเร็วสุดเงี้ยเงี้ยแต่อันนี้ต้องอาศัยทั้งทีมทีมเวิร์กช่วงล่างรถการเซ็ตรถแบบให้ขับสบายและไม่เหนื่อยเกินไปอันนี้เราก็รับแชมป์อยู่ตลอดสามชั่วโมง
อืม
คันนี้เพิ่งได้แชมป์มาจากสนามแข่งกระจานนะแล้วเคยเป็นแชมป์บางแสนมาแล้วด้วย
ไม่ธรรมดา
คันนี้เห็นหน้าตารถอาม่ากูอ่ะรู้จักไอ้สัตว์เออต้องบอก
เดี๋ยวให้พี่บีมกินก่อน
ไม่รู้ว่าแต่วันนี้อยากดัน Honda
เอ้ย
Here we go. At the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ayy, on the road, here we go, here we go. Yeah, we winning by a landslide. Never see me coming, I'm a landmine. Yeah, I ain't taking orders in command like. Yeah, you about to see me on demand like. You know on demand. If you ain't know, you about to
นี่คือเรา set up อยู่นะล้อจากคอสมิกก็ขอบคุณเฮียอู๊ดน้องนดด้วยนะฮะแค่ก้อนอิน set up ทุกอย่างนี่นี่คุณบัตนะสวัสดีครับสหายบัตครับผมเออสหายบัตกำลัง check up เรื่องของเอ่อโปรแกรมนะ Data แล้วก็เช็คว่าเดี๋ยวเราจะจับเวลาไงแล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อล็อกล็อกไอ้ตรง จี พี เอส ว่าตรงนี้อยู่พีระนะอะไรเงี้ยคืออุปกรณ์เดี๋ยวนี้มันช่วยรถและช่วยคนมากๆดังนั้นสิ่งที่มึงต้องทำคือใจต้องเกินร้อยและทำให้เต็มที่แล้วก็อย่ากังวลเวลาขับรถแข่งห้ามกังวลกังวลนิดเดียวนี่แปลว่าตีนแตะเบรกละหรือตีนยกคันเร่งละมันมันเสี้ยววิอ่ะมันแข่งกันที่เสี้ยววิเว้ยจริงๆนักแข่งรถก็ยังมีพื้นฐานคล้ายกันหมดก็คือแต่งตัวได้เลี้ยวได้รู้
อืม
racing line แก้อาการรถเป็นนะแต่ว่าสิ่งที่ไปห้ามหันตรงนั้นน่ะก็คือการเชือดเฉือนเสี้ยววินาทีทริคลูกล่อลูกชนเหมือนแต่ละเหมือนชกมวยเลยเว้ย
อืม
ชกมวยเหมือนกับนักมวยแต่ต่อยท้องมึงเข้าใจป่ะ
อ่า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 หลอกล่อ
ไอ้เหี้ยนี่เหมือนกันจะใหญ่เนี่ยแต่แม่งจริงนี้แต่ใหญ่คือืแผนซ้อนแผนซ้อนแผนคือเหี้ยอะไรเลยชนกันชิบหายหมดไงไอ้สัตว์ไปคิดเผื่อเขาเยอะเกินประมาณนั้นอันนี้ก็รถคันนี้ก็ยังต้องบอกว่ามี
อืม อ ม อ๋อ
story นะไอ้เจ้า Vios ตัวนี้จากทางรุกทีมนะอู่บ้านรถตู้นะครับทางรุกทีมเนี่ยเขาจะเป็น professional ด้าน Toyota
อืม
เขาก็ดูแลผมมาแล้วก็เจ้าคันนี้เคยเป็นแชมป์บางแสน บางแสนสองร้อยนะที่แข่งกันเนี่ย แล้วก็เอ่อเป็นแชมป์แก่งกระจานอยู่ สาม ปีนะครับ
แข่งกระจานสามปี
เป็นคันนี้เป็นรถ endurance ต้องบอกได้แชมป์ endurance ตลอด ฉะนั้นเครื่อง
อืม
step เครื่องอะไรเงี้ยก็จะเป็นเน้นอึดขับได้ยาว เกียร์อดทนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น step ที่เราเราชอบทำรถแบบค่อยๆทำไม่ได้แบบลงทุนป้างเดียวแล้วก็โคตรแชมป์ถ้าอย่างนั้นน่ะต้องเป็นคันนั้น เนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้ดู inspection คันนี้ก่อน วันนี้คือบีมจะบอกว่ามันเป็น vlog ที่แบบแดดจ้ากูมาแล้วเนี่ยบางทีกูต้องไร้สาระบ้าง แต่วันนี้ขอมีสาระนิดนึงเพราะว่าผมว่าเด็กไทยเก่งๆ แม่งเยอะเว้ย แต่ขาดโอกาส แล้วก็อยากจะเข้ามาในวงการรถนะแบบ circuit ทุกคนสาย drag ชอบคิดว่าเฮ้ย circuit แพง ไปอยู่นานๆทุกวัน drag กลางคืนดีกว่าแม่งมีได้พบปะวิ่งทางตรงเฉยๆ คือแล้วแต่เสน่ห์การชอบบีมก็ชอบ drag เหมือนกันชอบ circuit ชอบ drift ชอบแม่งทุกอย่างแหละเฮียด้วยความเร็วอะแต่ตังค์ไม่ถึงเล่นทุกอย่างไม่ได้ ดังนั้นมึงก็ต้องเลือกเว้ยแต่ผมเลือก circuit เพราะว่ามันได้ใช้สติตลอดเวลา มันได้ใช้การชิงไหวชิงพริบประมาณแบบ สิบแปด รอบที่เราต้องเฮียคนนี้กูกูพลาดเดี๋ยวข้างหน้ามึงเจอกู feel ประมาณเนี้ยเข้าใจไหมนี่คือเสน่ห์ของ
อ๋อ
circuit เดี๋ยวให้ดูก่อน คือน้องๆ ใครที่จะเข้ามาหรือว่าพี่ๆ หรือว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะที่ติดต่อบีมคือบีมมีเอิ่มบริษัทเรียกว่า Superbike Riding Skill จะสอนทั้งรถนะสี่ล้อ ตั้งแต่พื้นฐานการขับเทคนิคจนขับขี่แข่งนะฮะ มอเตอร์ไซค์ก็ตั้งแต่บิ๊กไบค์อ่ะผมสอน slalom อะไรก็ตามจนยันวิ่งสนามแข่ง อย่างเงี้ยผมผมมีใบพวกนี้มาผมก็สามารถเป็น instructor ได้ แต่เอาเน้นปลอดภัยนะ ไม่ได้บอกว่า แต่ถ้าคุณอยากพัฒนาเป็นนักแข่ง ผมก็สามารถ co พวกนักแข่งเอเชีย น้องๆ โค้ชอะไรพวกเนี้ยมาให้คุณได้นะ ลองไปกดดูไว้เพจ Superbike Riding Skill ยังไม่ได้ พี อาร์ เฮียอะไรเลยนะ ยังไม่ได้แบบ
<laughs>
boost post หรืออะไรเงี้ย เพราะว่าทำการตลาดไม่เป็นไง แค่เพจตัวเองยังไม่รอดเลยไอ้สัตว์ ไปเอาเพจบริษัทช่างแม่งปิดไปก่อน ต้องบอกว่าเนี่ยนะ เจ้าคันนี้ก็ถือว่าเป็น Vios นี่ สวัสดีครับคุณอา นี่สหายสหายเรานะครับ เจ้าของลูกทีมนะครับ อันนี้รุ่น original นะฮะก็เราเคยไปเยี่ยมเยียนบ้านเขาเท่าที่จำ อี พี เก่าๆได้เนี่ย ไปไลฟ์นะฮะ แล้วก็ที่ไปเที่ยวมัสยิด รวมถึงเอ่อเดี๋ยวอนาคตผมจะเอาเรือไปลงคลองนั้นอาเดี๋ยวจะปะทะหน่อยนะ ต้องบอกแถวอ่อนนุชเดี๋ยวรู้จัก
Understand? Yeah, I got the team by my side, right hand. Yeah, take it to a string, you ain't seen it like that. Yeah, and it's the dream, and we coming for the bag. Yeah, and we ain't never going back now. Future expedited.
โอ้โหผมบอกให้ใส่เบาะให้คนข้างๆตอนแรกคิดว่าชาชาจะมาต้องบอกไอ้ชา หลอกทีมเนี่ยเขาอุตส่าห์บอกแบบโคตรแข็งแรงสปาโก้แท้ มาให้นั่ง seat belt Sabelt แล้วก็กลัวเป็นไรเริ่มต้นเนี่ย คุณถ้าอยากจะมาแข่งรถคุณต้องไปเรียนพื้นฐานคือคือการขับแบบ racing line นะ การแต่งตัวการขับขี่เอางี้ เดี๋ยวนิดอย่างนี้เดี๋ยวพี่เข้านี้ ตรงนี้นะครับก็เราจะได้รู้คือรถแข่งเนี่ยก็ต้องอยู่ในพื้นฐานเดิมแต่ว่าวิธีการเนี่ยก็คือรื้อทุกอย่างหมดให้มัน lightweight เนาะอันนี้หลวงพ่อทาคุมินะยังอยู่โอ้ยโอ้กุเซมาสทาคุมิซังให้บันไซ <laughs> ได้แชมป์ทุกทีเพราะทาคุมิกูนี่แหละอย่าลืมนะเดี๋ยวรุ่นหน้าอาจจะมีเหรียญพลังใบนะสามวันห้าวันเจ็บเข้าโรงพยาบาลหิวแผลแน่นอนปะทะ <laughs> อันเนี้ยพื้นฐานคุณสามารถเช่ารถได้ในแต่ละสนามค่าใช้จ่ายก็ประมาณห้าหมื่น สามหมื่นห้าเนี่ยหาสปอนเซอร์ แล้วก็หลายๆคนเข้าใจป่าวิธีการ management คือแกต้องมีฝีมือหรือว่าแกต้องมีโพเดียมแล้วก็จะขอเงินจากสปอนเซอร์ต่างๆได้เมื่อหักลบในแต่สนามคือเราจะของบรายปีเพื่ออะไรลงการแข่งขันหนึ่งสมมติมีแปดสนามแล้วก็ต้องดีวายแต่สนามค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นู่นนี่นั่นจีปาถาเผื่อซ่อมเผื่ออะไรใช่ไหมแล้วดูงบแล้วเราก็ขอสปอนเซอร์ ให้พอดีงบหรือเกินงบเราก็ยังสนุกอย่างไม่เสียเงินแล้วเว้ยแล้วเราก็ยังสนุกอย่างเป็นอาชีพและเป็นรายได้ได้ด้วยตรงนี้แหละคืออยากให้ทำแรกๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหมายความว่าแรกๆอาจจะไม่ได้บวกตลอดอาจจะต้องควักเนื้อเองบ้างแต่คุณต้องสร้างโพเดียมหรือว่าสร้างสร้างผลงานให้ได้เว้ยแล้วสปอนเซอร์ก็จะเชื่อใจแล้วเขาก็จะ
อืม
เติมสปอนเซอร์ให้คุณผมจ่ายเองเนี่ยกว่าสามปีนะ
อืม
กว่าจะมีโพเดียมแบบเรื่อยๆจนเขาเชื่อใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่อยู่ๆบีมพลังใบแล้วแม่งจ่ายเงินมึงนะไม่วงการแข่งรถก็ไม่แคร์มึงหรอกไอ้พวกนั้นก็แค่มาตามกระแสนะจ่ายเงินแป๊บหนึ่งมึงก็ไปไม่มานั่งแคร์มึงหรอกมันเขาแคร์แค่ว่ามึงอยู่ในกระแสไงแต่กูอ่ะจิตใจเราเป็นคนชอบแข่งรถจริงๆเราชอบรถเราชอบมอเตอร์ไซค์เราชอบอะไรเงี้ยเราอยากให้คนที่
<chuckles> อ่า
support อ่ะเห็นอะไรในตัวเราไม่ใช่แค่เราเป็นแค่พลังใบงี่เง่าอ่ะใช่ไหมเอออันนี้
จริงๆน่าจะมีคนอยากรู้นะพี่ว่าเวลาไอ้แข่งโพเดียมนี่ได้ได้รางวัลไหมได้หมายถึงว่าได้ตังค์ไหม
ได้ตังค์นะถ้าสนามใหญ่เนี่ยอย่างเช่นบุรีรัมย์นะฮะอย่างเช่นการแข่ง สิบสอง ชั่วโมง endurance ก็จะได้เงินอยู่ประมาณผมได้ที่สองมาเนอะก็ได้ประมาณ แปดหมื่น ที่หนึ่งก็แสนหนึ่งรวมถึงถ้วยรางวัลเนี้ยสำหรับทุกท่านเบอรี่นั่นคือก็เป็นทีมแข่งเราทีมลุกนะพี่ลุกก็ดูแลนะครับต้องบอกว่า
อืม
ส่วนอันเนี้ย ก็จะเป็นรถ sprint race
สปินเบรด
sprint race เนี่ยเครื่องยนต์ก็จะแตกต่างไปก็ทำมากขึ้นเห็นไหมมีมีปอดมีตัวดูดมีอะไรเงี้ยสร้างสร้าง torque สร้างแรงบิดที่เยอะเพราะว่าเราต้องออกตัวทะยานเร็วกว่าคนอื่นไง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย set up ขึ้นมาในส่วนนี้ แล้วก็อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะนี่คือ ซี เจ นะโชจุงลูกหมากพลังไทยบายบีมพลังใบก็อันนี้ทุกช่วงล่างทุกๆอย่างอ่ะก็ ซี เจ จัดการให้บีมนะขอบคุณมาก ช่วงล่างโช้คต่างๆทั้งสองคันก็ Silver Suspension นะครับในการ set up ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรสูตรลับของเฉพาะอู่เนาะจริงโช้คทุกๆอย่างก็เหมือนกันหมดแหละแต่อยู่ที่การ setting เว้ยตรงนี้คือหัวใจของรถ One Make Race นะอย่างเช่นหลายคนแข่งรุ่นแบบรุ่นซิ่งเครื่องแรงมันก็ไปได้แล้วแต่พวกเนี้ยด้วย ซี ซี แรงม้าที่ไล่เลี่ยกัน จะทำยังไงให้วิ่งขี่กันได้ก็คันนี้ก็บอกแล้วพร้อมปะทะอันนี้รุ่นหนึ่งนะรุ่นดราม่ารัฐสภาเกวียงปะทะต้องบอกรุ่นนี้ต้องถือนี้ด้วยสัตว์
<laughs> เอามาด้วยนะ
เออสัตว์เอ้ยกวยอ๋อเก้าเก้ากรุงเทพสดใสแน่นอนชลบุรีกูไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่กรุงเทพสดใส มาหาเสียงสนามพีระครับเดี๋ยวต้องบอกว่าถ้าตอนวิ่งมานี่ผมรบกวนนี่เขามีแต่เข้าพิษ ชูงี้นะ เขามีแต่แบบนี่เดี๋ยวแปะแม่งไว้นี่ได้ปะ
ได้นะ สวัสดีพี่
<laughs> ต้องบอกมาสนามที่เรารู้สึกเหมือน มาสนามเด็กเล่นเหรอเข้าใจปะคือเราชอบสิ่งนี้หลายคนมาแล้วรู้สึกร้อนอย่างเงี้ยจริงๆเราชวนเมียมานะเมียหลอกเราว่ามาด้วยแต่พอปลุกตอนเช้าแล้วงองแงไงเราก็ไม่อยากเพราะว่าถ้าเขาเดี๋ยวดำเดี๋ยวฝ้าแดดนะเดี๋ยวจะเหนื่อยเรา
<laughs> <laughs> เฮ้ยพี่บีมแข่งรถมากี่ปีแล้วพี่
บีมแข่งรถมา
อ่ะอันนี้เผื่อแบบแฟน เอฟ ซี คนใหม่ๆยังไม่รู้
ตั้งแต่ปี สองพันเก้า อ่ะบีมได้แข่งรถครั้งแรกกับ Toyota เอ่อ Star Team นะ
อืม
ของทาง ที อาร์ ดี แล้วก็หลังจากนั้นก็แข่งให้ Big Cola ก็เริ่มต้นไงสองพันเก้า อ่ะกี่ปีก็
โห
สิบสามนะ
สิบสามปีพี่
สิบสามปีแต่ได้โพเดียมกันจริงๆเนี่ยอยู่ใน ห้า ปีนี้ หก ปีนี้
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องใจร้อนไง
อ๋อ
ขับนี่เอะอะจะทะลุอย่างเดียวจะวิ่งจะคือเป็นคนใจร้อนดังนั้นประสบการณ์ชีวิตอะไรก็ตามวัยวุฒิมันก็ทำให้เราเย็นลงแล้วก็ถอยมาดูว่าเราพลาดอะไร ไปละเอียดกับจุดนั้นมันก็จะเร็วและมีโพเดียมฉะนั้นปีนี้คอนเซ็ปต์บีมเว้ยรถต้องร้อยเนี่ยทีมงานแต่ละทีมเห็นไหมเขาจะรู้ว่าเขาทำอะไรเว้ย
อืม
เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่เขารู้ว่าคันนี้ต้องการเป็นที่หนึ่ง เขาจะทำรถเนี่ยก็ได้ให้ผมขับแล้วไปหัวแถวให้ได้ ส่วนคันนี้ขับยังไงก็ได้ให้จบ
อืม
โจทย์ของอู่นี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้รถอึดที่สุดวิ่งได้นานที่สุดเพราะนี่คือรถ endurance
อ่าฮะ
และก็รถ sprint นะต้องบอกว่าทางเรียบ
คือถ้าพูดไทยง่ายๆอันนี้อึด
เอ่ออึดถึกทน
อ่ะ อันนี้
เร็วปาดเปียมแหลมทิ่มแล้วร้อง
<laughs>
ไอสัตว์กันชนหน้าเอออ่านี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันก็เดี๋ยวนิกต้องไปกับพี่แหละเพราะเดี๋ยวพี่จะวันโอวันว่าเอ่อออกตัวยังไงวิธีการขับขี่หลายคนอ่ะเกียร์กระปุกอ่ะคือหลายคนกังวลไงว่าที่ขับเกียร์กระปุกไม่เป็นจริงเรื่องง่ายมากขอให้แกใส่เกียร์หนึ่งออกได้นะสองสามสี่ห้าง่ายละ
ไป อืม ไปแล้ว
ไป worry ตรงที่ มึงลด speed ยังไงให้เลี้ยวได้ดีกว่าเพราะบางคนหลายคนน่ะไอ้พวกสิงห์ถนนหลวงไอ้สัตว์ชอบแบบแหมป้าป้าป้าแม่งยังไม่เห็นมุมออกเลี้ยวเลยเดินคันเร่งรถแม่งก็จากแม่งก็ชนแม่งอะไรดังนั้นก่อนจะเลี้ยวมึงต้องเห็นทางออกก่อนเสมอ
ในวันนี้เป็นสาระความรู้นะ
เออสารเลวมาเยอะแล้วไงอันนี้ก็ต้องบอกว่า
สำหรับนัก นี่คือฟังจบแข่งไปเรียนแข่งได้เลยนะ
เอาเดี๋ยววันนี้คุณเริ่มไงวันวันแล้วรถที่จะใช้แข่งก็คือคันนั้น
<laughs> ไม่เอา
อยากเห็น อี จี ล้อหลุดป่ะ <laughs> ขอบคุณ Max อี ซี ยู ด้วยนะครับคุณอาจารย์วีสำหรับกล่องทั้งสองคันที่เรียกว่าวัยรุ่นสวีเดนเขาใช้กันเออวัยรุ่นสวีเดนถ้าทางกลัวอย่างนี้นะ
รู้สึกวีเดน
สวีเดนไวกิ้งไง
อ๋อ
มึงเห็นคนไวกิ้งไอ้ตัวงี้รับรองโอ้โหพ่อมันช้างไทย คันนี้
เฮ้ยคันนี้มีฟิล์มเหรอติดฟิล์มเหรอ
คันนี้ติดฟิล์มครับอันนี้โอ้คุณนี่ชงเก่งนะ
ติดฟิล์มนะ
อันนี้ฟิล์มโดยซับซีโร่
ไม่ผมเห็นเขียวๆไงเห็นเขียวๆ
มึงนี่หาแดกกับกูได้จริงอ่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเบาะสบายนิดนึงคันนี้ก็จะเป็นรถแบบเอ่อเป็นรถ sprint race นะฮะทุกอย่างเนี่ยต้องให้บีมกระชับเดินคันเร่งได้เต็ม
อืม
เลี้ยวได้ละเอียดนะฉะนั้นพวงมาลัยก้านยกนิดๆรับกับตัวผมอย่างเงี้ยขา positioning ต้องอย่างงี้การจับพวงมาลัยที่ถูกต้องทุกคนไม่ใช่จับยืดอย่างนี้หรือว่าเด็กฮิปฮอปงี้ดูดเนื้อไอ้สัตว์โน่ การจับพวงมาลัยถูกต้องเหมือนเรางัดข้อ คุณงัดข้อตรงไหนแข็งแรงสุดอ่ะอย่างนี้ไม่ ไม่อย่างนี้ไม่ถูกไหมประมาณนี้ จับพวงมาลัยเช่นกัน position นี้
อ๋อ นี่คือตำแหน่งที่ถูกต้องเหรอพี่
ใช่ครับ ตำแหน่งที่ถูกต้องคือจุดนี้ อันนี้ผมจับพวงมาลัยจริงไม่ได้เขา
อืม
set up อยู่นะ คือเวลาคุณเลี้ยว angle เลี้ยวเวลาแข่งรถ อันนี้ผมอธิบายเบื้องต้นไปก่อน เดี๋ยวว่าพอเราอยู่ในสนามเดี๋ยวเราอาจจะเสียงไม่ได้ยิน
ได้พี่
วิธีการเลี้ยว angle เนี่ยมากสุดคือเท่านี้
อันนี้ก็มากสุด
มากสุด
อืม
ถ้าสมมติ overturn เต็มที่แค่นี้ แต่ไม่เคยตีรอบอย่างนั้นแปลว่าผิดละ
อ๋อ
ดังนั้นเวลาแต้นเปลี่ยนอยู่ตึงตึง และแก๊ส วิธีการเลี้ยวพอเข้า grip ปุ๊บเดินคันเร่งต้องเร็ว ฉะนั้นเทคนิคการใช้ heel and toe เดี๋ยวเราจะใช้กันก็คือวิธีการ
อ่า
braking with with throttle นะ ด้วยใช้ส้นเท้าเนี่ย เอาเอาเอานิ้วโป้งตีนเนี่ยเบรก เอาส้นตีนเนี่ยเหยียบคันเร่ง
อ๋อ
แล้วสับเกียร์ไปเลยเดินคันเร่งต่อ
อันนี้คือมันคือการขับสองเท้าถูกไหมพี่บีม
อันนี้เป็นการขับ อันนี้เรียกว่าเท้าเดียวฮะ เท้าเดียวแต่ heel and toe ถ้าสองเท้าเนี่ยคืออย่างนี้แอดพอลงตั้งผมกอแล้วเดิน
อ๋อ heel and toe เออ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องบางคนมันสงสัยเรื่องขับเท้าเดียวสองเท้าด้วยนะ
อ่า ต้องบอกอันนี้เรียกวัยรุ่นเท้าซ้าย อ่าดูนะ สังเกตถ้าผมเข้าแต้งแต้งผมลงนะ ผมใช้ซ้ายเนี่ยช่วยเบรกแล้วเดินคันเร่งอย่างนี้มันจะเร็วกว่า แต่อันนี้จะเหมาะมากสำหรับรถที่เป็น
อ๋อ
paddle shift ผมจะเร็วกว่าคนอื่นเลย แล้วก็นักแข่งพวก B Quick นักแข่งพวกซูเปอร์คาร์เขาได้ใช้สองเท้าอยู่แล้ว
อ๋อ
ตั้งตั้งตั้งเดินได้เลย แต่ถ้ารถเกียร์กระปุกบางทีสองเท้ามันวุ่นวาย
อ่าอ่า
เท้าเดียวก็ได้เบรกให้เหมาะสมแล้วเดินคันเร่ง
อ๋อ
เออดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ trick แล้วแต่สนามไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกสนามเหมือนกันเข้าใจว่านักแข่งก็ต้องปรับตัวเข้าสนามอ่ะอันนี้ก่อนที่ผมขับเนี่ยคุณบาสก็จะเป็นเอ่อนักแข่งเหมือนกันที่เป็นแชมป์ประเทศไทยเขาก็จะเป็นเอ่อ
test ก่อนเหรอพี่
มือทดลองให้เราเป็น test
อ๋อ
tester ให้ก่อนว่าวันนี้เราจะวิ่งอยู่ประมาณเท่านี้ เพื่อให้บีมไม่ต้องไปเค้นรถมากเกินไป ให้รถเกิดการเสียหาย
อืม อืมอืม
ให้วิ่งอยู่ใน average เวลาประมาณนี้ ก็ก็หัวแถวแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเค้นรถทุกครั้งให้เร็วที่สุดนะ
อ๋อ
และการวิ่งแต่ละครั้ง สิบ รอบพักรถ สิบ รอบพักรถ ได้เวลาแล้วหยุด
อื
อืมแค่นั้น
มรถไม่ช้ำ
ใช่ ถ้าผมได้เวลาแล้วผมก็จะชิลแล้วผมก็จะพาพวกคุณไปเชือด
<laughs> โอเค
เมื่อกี้เหมือนใจหายนะฮะ เหมือนแบตเหมือนแบตอ่อนไอสัตว์ <laughs> ลองกันดีกว่า ready ready ในท่อไปของพี่นะครับ ต้องบอกว่า ต้องบอกทุกคนนะสำหรับน้องๆที่อยากจะเพิ่งเริ่มขับรถแข่ง ขับเกียร์กระปุกให้เป็นก่อน ออกตัวเนี่ยเห็นบ้าสองเปลี่ยนสามเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นเทคนิคหลาย ๆ อย่างนะ อันนี้คือ Racing หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับแดดจ๋า พี่มาแล้ว ไป
Here we go. At the top of the class on the road. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ay, on the road, here we go, here we go. Yeah, we winning by a landslide. Never see me coming, I'm a landmine. Yeah, I ain't taking orders in command like. Yeah, you about to see me on demand like. You know on demand. If you don't know, you about to understand. Yeah, I got the team.
By my side, right hand, yeah.
ไม่เบรก เลย
Take it to extreme, you ain't seen it like that, yeah.
ไม่เบรกเลย ไม่เบรกเลย
And it's the dream, man, we coming for the bag. Yeah, and we ain't never going back now. Future expedited, now we on the fast track now. They won't lend a hand, now they see us on the map now. It's time to act out. Here we go. At the top of the class on the road. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor, ayy. On the road, here we go, here we go, yeah. At the top of the class on the road, ayy. And it's time to run it up, yeah, you know, yeah. Maxed out, put the pedal to the floor, yeah. On the road, here we go, here we go.
คือเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นอาการที่บีมใช้เบรกหนักเกินไปคือล่นเข้าไปใช่ป่ะแต่ว่าใช้เบรกหนักเกินไปมันก็เลยล้อล็อกดังนั้นเดี๋ยวบีมต้องเบรกให้ละเอียด
Here we go. At the top of the class on the
เพราะ
โอ้ย
road. And it's time to run it up, yeah, you
ถ้าท้ายมีอาการไปนิดนึงแล้วก็อาจจะให้ทีมเนี่ยช่วยปรับลดลงมาหน่อยเพราะผมรู้สึกว่า
ท้ายออกใช่ไหม
ผมเบรกใช่ผมรู้สึกท้ายออกเยอะเกินไปอ่าเดี๋ยวนี้เราก็ไปให้ทีมเขาดูว่า setting เป็นยังไงถ้าทำให้ท้ายเกาะกว่านี้ได้ไหมเนี่ยวิธีการแข่งรถคือถ้าวิ่งชนไปเรื่อยๆมันไม่รอดหรอก บัสครับถามหน่อยครับถ้ารู้สึกว่าเบรกก็ท้ายออกตลอดเลยแบบหรือบีมเบรกหนักไป
เบรกหนักไปครับพี่ พี่บีมเข้าลึกไปครับ
อ๋อบีมต้องแต่งตัวและ speed น้อยกว่านี้แล้วเลี้ยวละเอียดละเอียดเลย
ใช่ใช่ครับตรงตรงเนี้ยครับ ผมผมยืนดูพี่ พี่พี่ออก S ไปใช่ไหมออกไปน็อตนิดนึงอ่ะพี่เบรกเบรกเบาๆเข้าไปแล้วแล้วก็ปล่อยเลยพี่แต่คือแต่คือตอนเนี้ยพี่เลยเลยพี่
อ๋อเบรกแล้ว กอเข้าไปเลย
แต่พี่ก็เบรกหนัก
อ่า
รถก็เลยเอ้ย
อ่า
โอเค ไปยุดเบรกพี่แต่ใช้น้ำหนักให้เบา
โอเค
Do now. Woo! Counting the money, okay, okay. Might buy a crib with a view in L A. Niggas keep plotting, they want me to break down. Nah. I'm tryna hang with your boy in the field. Buy me a flight from the A to the moon. Niggas is worried, don't know what to do now. Loved you, remember me, we were cool. I can't deal with that. Trust me, it was me, not you. Yeah, I know, I know that's why I'm gone, babe, never to return. Gotta know your feelings and you gotta know your worth. Now that I know that I'm out of this world, out of this earth. Niggas can talk, but ain't talking to me. I worked so hard that I took me a nap on this beat and I woke up like, look, I'm a star. I put no sweat in this, this is my element. Straight to the plane, to the car, to the stool, to the house, to the boat. Ooh, damn. Niggas don't know the truth.
All good.
I leave them stuck in the mud when I'm gone, cause niggas just
Okay.
Damn, you rip on it pretty good.
want me to stand Up and give 'em a handout. Dog, for real.
บอกนะขอบคุณมากวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันง่ายๆเว้ยคือเราอยากจะให้กีฬาแข่งรถเป็นกีฬาที่มันเข้าถึงได้เข้าถึงง่ายแล้วก็เออไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะอ่ะเออไม่อยากให้เสียทรัพย์เสียเงินแต่ละอย่างมันต้องมีคุณค่าแล้วก็สร้างทักษะเราได้ด้วยเว้ยบอกแล้วพื้นที่ไม่มีหัวโขนไม่ได้จะมาหลอกใครแล้วไม่ได้เปิดขายคอร์สด้วยแต่ขายเมม <laughs> ขอบคุณมากแดดจ้าแม่งกลัวกูอีกแล้ว
เออแสง
มึงดูเด็กกูทำรายการนี้มานะจะกี่ อี พี ละแปดไหมคุณนะ
ตกทุกรอบ
ฮะ
ตกมาผมก็พี่ตกทุกรอบ
กูมาทีไรแดดหลบกูทุกทีไม่เชื่อถามทีมงานดิเอออาการหนักต้องบอกขอบคุณนะทุกๆคนนะแล้วก็อย่าลืม อี พี ต่อๆไปเราจะพาไปปะทะไหนบนฟ้าอากาศน้ำตีลังกาหาเหวอะไรก็ตามอ่ะขอบคุณที่ support เว้ยกูบอกแล้วกูไม่อยาก fail อีกแล้ว
No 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 it's not good. พลังใบ is
Strong boy
เออพลังใบ power
วิดีโอพลังใบนะ three two one พลังใบ เห็นไหม Thank you Chris Thank you
Thailand นะพลังใบ
ไอ้สัตว์ เพื่อความปลอดภัยนะทุกคนเอาไม่ให้หมด